สวัสดีมาตอนนะครับแฟนเพจที่นะฮะทุกท่านของนาทีป๋ายนะครับมาตอนนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาแปลงน้ำพริกนะครับแต่ไม่ใช่น้ำพริกธรรมดามันคือน้ำพริกจิ้นนะครับน้ำพริกจิ้นหมูเขาเนี่ยนะครับผมเนาะมานะครับเนอะอ่ะครัวของน้ำพริกจิ้นหมูมันก็บ่มีอย่างนักนะครับมันเหมือนครัวพริกหนุ่มเลยสูนะครับอันนี้คือพริกหนุ่มหอมแดงหอมขาวและนี่เป็นพริกแต้เม็ดน้อยนะฮะแล้วก็เป็นคาดมาได้เลยคือจิ้นหมูนะครับจัดเข้าไปเลยนะจ๊ะแล้วก็นี่แห้งของป้อมใส่ทำไมนะครับมันเหลือนะฮะมุ้ยอย่าแด <laughs> อย่าขว้างก็เสียดายมันนะครับผมเนาะโอเคก่อนอื่นนะครับเราก็จะเอาพริกหนุ่มนะหอมขาวหอมแดงพริกแต้เนี่ยเอาไปคั่วนะครับคั่วสักบึดสักเมื่อเราก็จะเติมน้ำลงไปนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นวิธีของคนที่ไม่อยากเอาเอาไปเผานะครับถ้าใครสะดวกเอาไปเผาก็เผาเลยนะครับเผาให้มันมอดไหม้ <laughs> แล้วก็จามฮัดเชยฮัดเชยอยู่นะนะครับเนาะโอเคนะครับเราก็จะคั่วไปเรื่อยๆนะครับจนกว่ามันจะเริ่มมีหอยไหม้จะอีนะครับเสร็จปุ๊บเราก็จะเคาะมาใส่ถ้วยนะครับวิธีที่จะทำให้มันเลิบง่ายขึ้นนะครับก็คือหลังจากเราใส่ถ้วยแล้วเนี่ยเราหาอย่างก็ได้นะครับซ้ออย่างก็ได้มาฮับมันไว้นะครับสักห้านาทีนะครับเนาะห้านาทีผ่านไปไวเหมือนปันจุละอ่อนนะครับเราก็จะมาเลิบนะครับละละละฮ้อนฮ้อนฮ้อน <laughs> ฮ้อนเบยนะครับมันก็จะเลิบง่ายหน่อยนะครับผมเนี่ยเราก็จะเอาวางไว้นี่แล้วก็เลิบไปเรื่อยๆนะครับเปลือกมันนี่ไม่ต้องเอานะครับไม่ใช่ว่ากลัวบะเฮงนะสูนะครับมันขำคอนะฮะ <laughs> บะเฮงมันมาทีหลังแต่ขำคอเดี๋ยวมันจะมาก่อนนะครับผมเนอะแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมเนาะหลังจากที่เขาเลิบเปลือกพริกเรียบร้อยแล้วนะครับเขาก็จะเอากู้ยางน่ะไหลลงน้องมินิคัมเบิ้งนะครับแล้วก็ตามไปเรื่อยๆเลยนะครับบางคนสงสัยว่าอีคัมเบิ้งมันหายไปไหนนะครับมันอยู่ในสเก็ตปุ้นนะครับแบกไปแบกมาบ่ได้มันหนักนะครับหนักหนักปะหนักบอดนะครับผมเนาะเริ่มเท่าละแบกคัมเบิ้งบ่ค่อยแปะละนะครับเนาะไอ้น้ำพริกที่ผมตำนี่นะนะครับถ้าใส่ชูรสใส่เกลือให้หน่อยนะครับกลายเป็นน้ำพริกหนุ่มไปเลยนะสูเนอร์นะครับแค่นี้กินได้เลยนะครับผมเนาะต่อไปเราก็จะเอาน้ำพริกหนุ่มเนี่ยเออน้ำพริกหนุ่มอ่ะน้ำพริกที่เราตำตะกี้นะครับเอาลงมาผัดในน้ำมันนะครับผมเนาะจุดกำเนิดของน้ำพริกจิ้นหมูก็ถ้าจะเป็นแบบคนสองคนนะครับคนหนึ่งมักน้ำพริก <laughs> เออแฮมักน้ำพริกบ่ายนะเออแฮมักจิ้น <laughs> สุดท้ายเอาไปเอามานะครับป้ากันเกิงตังนะครับเอาจิ้นมาสูนกับจิ้นหมูนะครับแล้วก็กลายเป็นน้ำพริกจิ้นหมูเลยนะครับผมเนาะหลังจากที่เอาน้ำพริกไปผัดสักบึกสักเมื่อนะครับเราเอาหมูสับของเราเนี่ยนะครับหมูสับหมูบดอย่างแรกนะครับเนาะใส่หมูเป็นตัวมาได้นะครับหม้อขางบะปอนั่นสุเนอร์นะครับเราก็เอาหมูลงไปผัดเรื่อยๆนะครับจนกว่าหมูมันจะเริ่มสุก <laughs> เอ้ยเอ้ยคิวเว้ยนะครับ โอเคนะครับเราก็จะเติมน้ำลงไปหน่อยให้มันหายคิว นะครับเราก็อย่าผัดไปเรื่อยๆจนกว่าหมูมันสุกนะครับผมเนาะแล้วก็ใส่ห้างของป้อมลงไปนะครับใส่ทำไมนะผมบอกแล้วนะครับปกติมันมาใส่กันนะมันเหลือนะครับผมอย่าไปเนี่ยดาขว้างก็เสียดายมันนะครับเอาโจ้งใส่นี่เหียนะฮะนะ <laughs> แล้วก็จะปรุงรสด้วยผงปรุงรสกาลงแดงเกี๊ยวเมียงนิดหน่อยนะครับแล้วก็น้ำปลากาตู้ประมาณสามวนนะครับผมเนาะเรียบร้อยนะครับคนไปคนมาก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วโอ้เอาใหม่มางามนะครับมันตีห้างของป้อมอ่ะงามละ <laughs> นะครับผมเนอะอันนี้คือน้ำพริกจิ้นหมูนะครับผมเนาะใครมักน้ำพริกใครอยากกินน้ำพริกหนุ่มแต่ก็มักจีนอยู่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเอาจีนกับน้ำพริกหนุ่มมาพัดสูนกันเลยนะครับก็จะกลายเป็นน้ำพริกจิ้นหมูที่เฮาเนี่ยนี่นะครับผมเนาะกินกับผักชนิดต่างๆนะจ๊ะมาถึงเวลาสมควรป้านข้าวนึ่งนะครับกุ้ยเข้าไปเลยนะครับเมนูนี้ถูกใจผมยิ่งนักนะครับมันมีกระจีนสู <laughs> ฮะขอเบาะนายบะเขือออกก่อนนะครับแล้วก็กุ้ยเข้าไปเลยนะครับผมเนาะซะ <laughs> Everybody ยอกถ้าอย่างคือนะครับขอมสกกำแล้ว <laughs> ถ่ายไปติ๊กๆสองสามเทพอิ่มมาเนี่ยนะครับเนอะเรียบร้อยนะครับ กับข้าวนึ่งมันแบบพอใจมันต้องกินกระจอนเนี่ยสุอย่างคือนะครับผมเนอะภายมากก็ลองเอาไปเงี้ยพอนะครับผม